สบายดีทุกคนวันนี้พวกเขากำลังเดินทางไปเขาใหญ่ก่อนจะฮอดเขาใหญ่เนาะก,ก็ต้องฮอดโคราชก่อนวันนี้เขาจะมานอนโคราดเนานะแล้วเมือ่อเอนจึงออกไปเขาใหญ่เพราะว่าเขาออกคำเน่ย่ยานมันฮอดดึกตอนนี้เขากำลังมาเลาะตลาดโคราดสิบวันเนาะเป็นตลาดทีใหญ่ที่สุดอยู่โคราชเลยบอกเลยว่าเลาะจนขาลาก มาเลาะชอบเลาะกินอยู่นี่ก็คือแบบจุใจแหงเนาะเครื่องคายกระลายอาหารกระลายพร้อมตอนนี้เนี่ก็กำลังเลือกส่งให้ป้าปาอยููให้ปาป้านุ่งตัวใดดีเนี่เลือกให้สุดท้ายป้าปาก็ได้แล้วเนาะมาซื้อเครื่องอยู่นี่มีเงินพันหนึ่งบอกเลยว่าได้เครื่องหลายแหงเพราะว่าราคาถืก เนาะล้วกะ็เครื่องก็คือดีพร้อมอันนี้ก็คือโซนอาหารบบมูจะเริ่มจากจุดดถคันยางทัวก็คือแบบวันนี้บบต้องได้กินเลยเพราะอาหารลายอิหีเขาก็เลือกเอาแต่้านที่แบบว่าอืมปนตาแซห้านดังๆสินาคนมารีวิวลลยๆเพราะว่าเห็นห้านใดก็คือแบบอยากไปเบิร์ตโนคอตอนหนิวแฮงอาหารทะเลกุ้งหอยปูป่าต่าเอ้ยซูชิเอ้ยเอีย,ยงเอ้ยก็คือแบบหน้าอีททุกอันเลยทุกคนีหยให้เบิร์มไหมคะเจ้าฮิเปิตาแซบแต่แซบ อันนี้ก็คือโซนทะเลดองอันนี้เห็นขาเจ้ารีวิวว่าปนด้านดังพร้อมเนาะเบิงเบิงเทองทะเลเขาเจ้าคือแบบล้นฮานเลยนอกจากอาหารจะหลายแล้วบปตรงย่านว่าซื้อแล้วเชไปกินยุไซบอกเลยว่าเชฟวันมีครบเนาะอันนี้ก็คือเป็นร้านบอนนังกินอันนี้ก็คืออาหารที่เราได้มาบัโมสจกินอย่างก่อนเพราะว่ามีได้เป็นแต่แซบไม่ได้านเด็ดๆที่เราเลือกมาเนาะ เห็นแล้วเป็นตาสะอ่อนเนาะอยากยก,ยก,ยกอาตลาดนี้ไปไว้บ้านเฮาดิมีทุกอันทุกแนวที่ว่าอยากกินเลยได้แน่นค่ะ บเลยไม่มีอะไรค่ะ้าตัแมันไก่จากโรงมอกอรต้องรถขับส่งมาเพื่อสั่นึงโบวยนี่ยัหส่งมาเป็นตลาดที่มีสที่โคลาตเนาะกับตลาดเอฟันเปรคที่มันหลอกแล้วมีอยูให้ฟังเลราคาจะหลอกขบหลอกควยแล้วอะสำหรับเปดีบอกเลยว่าบบขบเนาะเดี๋ยวเอ้าา ที่จอดรถดู่ยสายายหูไว้พอตอนมากับตอนกลับคือแบบโบคือกันเลยตอนมารถหน่อยเนาะตอนกลับรถหลายแหงซอกรถเกือบโเห็นนี่ห้อดห้องแล้วนี่ดีใจบอมุนบอนี้นี่มวนบอฮะพูนพูนเสียงดังแท้เสียงดังแท้ก็อเอห้องนี้เป็นสาสนะ เอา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 ได้เลียนนะสมใจเอาไตายตายตายไปคอยไปคอยคุณกำลังเท้าก็บอกขึ bye. ้นมาแลยบ๊ายบายให้เตรียมตัวเตรียมตัะแล้วอีหลานจะเดิจะออก

Okay. เราหองที่พักแล้วนอบอนที่เขาเลือกพักก็คือเขาจะเลือกเป็นสไตล์คอนโดนะเป็นห้องที่ขเขาอ่า่อยเซอรนะเอาไปได้พักแบบพวงแคมเพราะว่ามันจะสะดวกสบายเวลาที่เขาเห็ดกิ่นเนเาะสามารถซื้อเครื่องมาเห็ดกิ่นได้มันจะมีควนน้อยให้แล้วก็จะมีโซนนั่งเล่นในน้อยมีลำเบียงแล้วก็มีห้องนอนบ่ใหญ่หลายเนาะเพราะว่าเขามากันเต้สามซีพอแม่ก็เลยว่าเอาห้องประมาณนี้ จะได้อยู่น้ำกันครบแล้วก็ได้กินข้าวน้ำกันคำวมาเบื้องนส่วนของมาสเตอร์เบดรูมเนาะตัวนี้จะเป็นห้องไงบทบทถือกับบ้าน้อยเลยเพราะทางด้านข้างก็คือกวางสามารถปูบอลนอนได้อีกมีตู้เสื้อผ้าให้มีแว้นให้พร้อมส่วนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นเนาะเบื้องรทัศั์ แล้วก็จะมีระเบียงทางด้านนอกพร้อมสามารถนั่งชิลชมวิวเขาใหญ่ทางด้านนอกได้บอกเลยว่าอากาศคือดีแฮพราะว่าเขามาช่วงนี้ก็แบบมีฝุ่นในหนึ่งอากาศก็จะโบฮอนลายอากาศเย็นๆย็เนาะตึกนี้ก็จะเป็นตึกที่เป็นคอนโดสายคอนโดไปเลย ห้องนี้ก็คือสามีเป็นคนเลือกเองพอเพิิอนอยากเฮ็ดกินให้กินวัตสันพอบานใจกาอยากซูฟีมือเพิินมาเฮ็ดกินเนาะก,ก็เลยเลือกห้องแบบนี้ที่มีครัวเฮ็ดกินให้พร้อมเฮาก็เลยสบายเนาะถ้าให้ผัวเฮ็ดให้กินแซ่บพร้อมได้บดิโวยผัวนะจ๊ะนี่อันนั้นตัวน้อยก็จะอยู่ในห้องกับตู้เนาะเฮาก็จะนั่งกินข้าวชิวๆนี่เมนูเพิิน หอยแรงผู้ผัดวสซานหอยนิวซีแลนด์คือแซบแห้งแล้วก็เนื้อตุยเนื้อตึงแห้งเนาะตึงตึงติดทุยนะทุกคนอันนี้ก็คือเมนูอียงจักอย่างนี่แหละแล้วก็มีคนบางคนอยากออกมาหาหอยนอกแต่ออกบ่ได้สุดท้ายก็ได้ออกมาเพิ่นมาเป็นผู้สวยสวยวุ้นหรือว่าสวยเวียกนี่ลูกน่าจะสวยวุ้นหลายกนเนาะ แทนๆแ,แล้นี่ก็คือเมนูที่สามีเฮ็ดเฮากินเนาะวิวทางนอกก็คือมืดแล้วกินข้าวนอนหลังจากตื่นมาตอนเช้าบรรยากาศก,ก็คือประมาณนี้เลยฝนตกรินินเนาะปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกนะคะต่อด้วยการเฮ็ดข,ข้าวเช้าอาข้าวแรงข้าวเมื่อคือนนี้ก็ยังบทันย่อยเนาะกินข้าวเช้าต่อแซบเน,นี่ใชิชอบ กัไม,ม,มเ<ล>รเงยเนี่ยระวางทางกลับบ้านเนาะคือเห็นเขาเจ้าขายขนมเปียคือเขาเจ้าขายหลายฮานแห่งติดติดกันแบบนี้เลยทุกคนแบบบุ้งว่าซื้อ้านใดเนาะเห็นเขาเจ้าขายหลายเขาก็เลยอยากลองซิมเบิง้ง่ะและนี่ก็คือขนมเปียที่เราได้มาคือมันก,นนก,นก้นใหญ่แห่งทุกคนก้นหนึ่งกินได้ประมาณสามคนเนาะคือแบบแน่นแหงไอ้มือเนื้อทางใน ต่ลงล้มก็คืออร่อยแซ่บเป็นไผ่ดื้อเราแวะไปทิมลงสะโพกลูกกบได้ดูดาป่านนี้น่ะก็มือลูกนี่เออโอกเหมือ่เงินเป็นไผ่บอกแวะไปทิมนะนี่ไ่ได้อมซ้ำเอออมเมงินโอมมือไปก่อนมันนี่เกิดตกสะบือมันนี่กิดตก ตอนนี้กัฮอสเซนท่านโคราชแล้วรกคนมาแบ,บ็กกินข้าวก่อนเดินทางตอ่อพาคนน้อยที่นี้ตัวป่วนมาอย่างเยื่เสน้นเยื่สายเดี๋ยวนางรถลายสิเมยเิ็นกันล,ล่าเลืองแห่งตืน่นเต้นทุกสถานการณ์ดูค่อยเลือกเครื่องให้ป๊าป๊าล่ะอ่อไปไเลือกเครื่องป๊าป๊าดู มีคนมาอยากกลับบ้านหนึ่งอัตตาเพื่อนนี้อยากระโตุยอมกลับบ้านทุกคนเพิ่งสภาพตอนนี้นี่ฮอดบ้านแล้วสุดท้ายก็ฮอตบ้านด้วยความสวัสดิภาพขอบใจทุกคนที่ติดตามเนาะคลิปอาจจะบูมิสารละแน่แต่จะหนักอฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ใหดคลิปต่อไปเด้อวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย